สวัสดีค่ะทุกคน เจ้าอัน ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าสี่สิบหกนะคะ แต่ว่าสว่างมากเนาะ เรากำลังจะไปที่งานวิ่งนะคะ โดยการขี่มอเตอร์ไซค์ ไปกับพี่มินนะ เดี๋ยววันนี้จะพาไปชมบรรยากาศของงานวิ่งนะคะ เป็นการวิ่งชมสวนเนาะ ของไต้หวันที่ต่างจังหวัดนะคะ จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานวิ่งกันเลยค่ะ
อ๋อนี่นี่นี่มีที่จอดละ
ใช่ ไม่ต้องไปหาที่จอด
อ๋อ
อ่าคนเยอะมากเลยอ่ะ อ่าดูก่อน ตอนนี้ ยี่สิบเก้า องศาเวลา หกโมงสิบค่ะ ดูความสว่างที่ไต้หวันเวลา หกโมง โอ้ สว่างมาก โอ้ โอ้ คุณเป็นใคร คุณเป็นใครคะ ไปค่ะ เราถึงที่งานแล้วเรากำลังจะเดินเข้าไป เราไปดูบรรยากาศกัน วันนี้ขยันนะคะ มาถ่ายวอล์ก
อันนี้แบตเตอรี่ใช้ได้นานเพราะว่าเครื่องนี้ก็มีแบตเตอรี่ไม่ต้องขออืมหนึ่งชั่วโมงกว่า
อ๋อ โอเค โอเค
ใช้ได้เรื่อย
ปกติงานไต้หวันจะจัดช่วงเช้านะคะ เป็นช่วงสว่างแล้วเนาะ จะไม่ค่อยจัดตอนกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าช่วงนี้หน้าร้อน
ๆอืม
ถ้าหน้าหนาวก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่พอมันเป็นหน้าร้อนทุกคนดูแดดตอนหกโมง คือ ก็มาลุ้นว่ามันจะร้อนแค่ไหนดีกว่าเนาะ วันนี้ก็ตั้งใจวิ่งชมสวน เหมือน เหมือนเป็นงานวิ่งอะไรนะ งาน เพราะว่าถนนเป็น เป็นถนนในสวนนะคะ แต่ถนนในสวนบ้านเขาก็ยัง ก็ยังดีอยู่นะในความคิดอ้อม ไป เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศของงานกันนะคะ ไปกัน ทุกคนมีรถด้วยอ่ะ อันนี้เป็นงานเล็กๆนะ แต่เราไปดูถนนมา
งานเล็กๆแต่มีมาตรฐานนะ
รถ รถ รถมันเข้าไม่ได้นะ อืม
พี่ว่าน่าจะเข้าได้นะแค่ขับช้าไปพี่ก็
จริงเหรอ
ไม่รู้เขาใส่แบบนี้ปกติก็
ไปนะ
อืม
อืม อืม บรรยากาศงานวิ่ง
ที่ไปฝากของทาง
เราต้องเก็บของอะทั้งหมดอะ ใช่ไหม ตอนที่ฝากของ
面对舞台，右手边请自行帐篷报到，谢谢。通常时间十到。
明天早上七点，没有报到则自动放弃，谢谢。
อุ๊ย เรามาเจอคนรู้จักที่งานไต้หวันค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อมินครับ
<chuckles>
มาจากกรุงเทพ ประเทศไทยครับ
ทำไมคุณพูดไทยไม่ชัดคะ คุณมิน <chuckles>
โอ้ฟังนี้ฟัง นี่ค่ะ 五四三二一。
好，十、九、八、七、六、五、四、三、二、一。第一届云林蔬跑十公里组正式开跑。我们经过这里是要很小心哦，小心哦，要记得挥挥手。
天使加油！
加油！
ไม่ไหว
多亮，多亮。
จุก กินน้ำก่อน วิ่งเสร็จแล้ว เหนื่อย ถ่าย vlog หน่อยค่ะ ถ่าย vlog
啊，คือ
ไม่เป็นไรถ่ายนี้ก่อนเพิ่งวิ่งเสร็จนะคะ วิ่งสู้แดดตอนสิบโมง
你ช่วยหน่อย
เออ ไม่ถึงสิบกิโลนะขาดไปประมาณสามร้อยเมตร แต่เหนื่อยมากเหนื่อยแบบ เหนื่อยที่สุดไม่เคยวิ่ง สิบกิโลเหนื่อยขนาดนี้ เพราะว่า แดดร้อนมาก ต้องไปเอาของก่อนเดี๋ยวเจอกันค่ะ
有在现场吗？来，三三一零陈平颖，
เดี๋ยวของไทยจริง
要跑来了，好来，三一零二施玉朵
อันนี้เราจะกินนะคะ
也来了，来黄华环。
เราจะได้เงิน ไม่ใช่ครั้งใหม่
谢谢。接下来颁发二一五九刘素雅，恭喜！好，成绩四十二分三十三秒。
สี่สิบสอง สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
好，接下来
นาที
แดดขนาดนี้วิ่งสี่สิบสอง
颁发第三名，我们恭喜二一四九林于欣，成绩四十一分零九秒，恭喜！好，接下来颁发第二名，我们
ที่สามสามพัน สี่สิบเอ็ดนาที
สี่สิบเอ็ดนาที
恭喜二一二六李慧娟，成绩四十分三十二秒。
สี่สิบนาที
สี่สิบนาที ที่สอง
好，那我们再问一下，来尤亚军有在现场吗？
ที่สอง ที่สองแล้วสี่สิบ
二零四一尤亚
ที่สอง
สอง สี่สิบนาที
军。
โอเคครับ
好，没有话，那我们就四位大合照。
ตอนนี้วิ่งเสร็จแล้วนะคะ เหนื่อยมากๆ แดดร้อนมากๆค่ะ อ้อมวิ่งเหมือนแบบ วิ่งสู้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ย คือช่วงแรกๆ ก็วิ่งเร็วหน่อยเพราะยังอยู่ในกับต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย ยังพอวิ่งได้ แล้วก็พอไปถึงแบบ ช่วงกิโลที่สามเนี่ยเริ่มวิ่งยากละ เพราะว่าเริ่มร้อน แล้วกิหลังแบบกิโลท้ายๆอ่ะ คือวิ่งไม่ได้แล้ว คืออ้อมสู้แดดไม่ไหวจริงๆ คือแบบจากที่เคยสู้เนินไม่ได้ คือเนินกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลย คือวันนี้ต้องมาสู้แดด แล้วกิโลที่แปดกิโลที่เก้าก็คือเพซหลุดไปห้ากว่า คุมเพซไม่ได้บอกตัวเองแค่ว่า โอ้ วิ่งแบบ ต้องพยายามวิ่ง เพราะว่าไม่งั้นคือจะยิ่งเดิน ถ้ายิ่งเดินเนี่ย ก็คือจะยิ่งร้อนมากๆเลยนะคะ คือแดดตอนเจ็ดโมงของที่นี่แบบ ร้อนมาก เพราะว่าช่วงนี้ก็เป็นฤดูร้อนของไต้หวันแล้วเนาะ แล้วก็เข้ามาคนที่สิบสองด้วยเวลา สี่สิบเจ็ดจุดประมาณ สี่สิบเจ็ด หรือ สี่สิบแปด นี่แหละ ก่อน สี่สิบแปด นาที แต่ระยะไม่ถึง สิบ กิโลนะคะ ขาดไปประมาณ สามร้อย เมตรเนาะ เดี๋ยวอวดเหรียญหน่อยไปเอาเหรียญมาละ อันนี้ เหรียญที่ไต้หวันนะ ที่นี่เป็นงานวิ่งเล็กๆนะคะ ก็เลยไม่ได้แบ่งแบบเออถ้วยเป็นรุ่นอายุอะไรอย่างนี้เนาะ ก็ <sighs> ทำเวลาได้ขนาดนี้ก็ถือว่าที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่าที่ไทยไม่เคยวิ่งสู้แดดเลย มาที่นี่คือสู้ที่สุดแล้ว <laughs> ทำเหนื่อยมาก โอเคค่ะ งานวิ่ง ก็ประมาณนี้เนาะ ก็บรรยากาศข้างหลังก็จะเป็นประมาณนี้ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับ RunnerPedia ช่วงวิ่งไหนไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย วันนี้วิ่งเป็นไงครับ
ร้อนมากเหนื่อยมาก
วันนี้พี่มินวิ่งจบเท่าไหร่
ก็ ประมาณ สี่สิบเจ็ดนาที
เออเจ็ดพอช่วงท้ายอ้อมไม่อ้อมตามพี่มินไม่ไหวแล้วนะคะ แต่พี่มินก็ยังวิ่งต่อเนาะ เพราะว่าเราจะทำเอ่อ
ใช่
Race Vlog นะคะ เพื่อนๆที่อยาก
เอ่อ Race Vlog
เห็น route วิ่งก็ไปตามเราที่ Race Vlog ได้เลยนะคะ ไปแล้วนะ
บ๊ายบายคร
บ๊ายับายค่ะ
บ